คิงสควิดกลายเป็นอาหารเย็นของสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า นายท่านมื้อเย็นวันนี้ก็อร่อยเหมือนเคยค่ะ หากคุณลองนึกถึงอาหารทั้งหมดที่เราได้รับจากมัน การโจมตีของปลาหมึกนั้นถือเป็นพรที่แฝงมา คิดไม่ถึงว่าน้ำหมึกจะอร่อยได้ขนาดนี้ ยังไงก็ช่าง ยังไงก็ช่าง ฉันแค่สงสัยอะไรบางอย่าง นาโอมิ คุณจะไม่บอกฉันว่าคุณนอนกับเด็กๆใช่ไหม ใช่ ฉันนอน มันชัดเจนว่าคุณนอนด้วยกันไม่ได้ แต่สาวๆร้องไห้และพูดละเมอบ่อยมากในตอนกลางคืนนะ เธอรู้ไหม แล้วไง สาวโสดไม่ควรนอนกับผู้ชาย อีกทั้งคุณยังมีหมึกปลาหมึกติดแก้มด้วย ฉันว่าเธอพูดถูก ในกรณีนั้น ฉันจะนอนกับพวกสาวๆตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไปนอนกันเถอะทั้งสองคน งั้นคืนนี้มาคุงมานอนกับฉันนะ เออ แต่ฉันจะนอนบนเตียง ส่วนเธอนอนข้างนอกประตูละกัน อย่างน้อยก็ให้ฉันนอนบนพื้นในห้องเถอะนะ พวกเราจะไม่รบกวนคุณหรอคะ วางใจฉันได้เลย ฉันอาจดูไม่เข้า แต่ฉันก็นอนได้ทุกที่นะ เอาละเข้ามาเลย ฉันว่าวันนี้พวกเธอคงเหนื่อยมากแล้ว ตราบใดที่ฉันอยู่ที่นี่ ฉันสามารถปกป้องอาชญากรใดๆได้ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น เป็นไงล่ะ นาโอมิ มาซาสึเกะ ไม่เป็นไรแล้ว คุณลูเซีย แม่คะ พ่อคะ คุณเอลิน คุณโอเคไหม อย่า อย่ามาแตะตัวฉัน แล้วเป็นไง ฉันต้องขอโทษอย่างยิ่งค่ะ ฉันเห็นแก่ตัวโดยที่ไม่รู้ถึงสถานการณ์ นายท่านรู้สึกไม่ดีเลยจริงๆ เจ้าลูกแมวเอ้ย นั่นมันอันตรายนะ ฉันเกือบจะโจมตีเธอด้วยเวทลมซะแล้ว เธอไม่คิดเหรอว่าคำขอโทษของเธอจะบอกว่าโอเค ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วนะ อย่างน้อยคุณก็ควรคิดที่จะทำโดเกซ่าก่อนฉัน คุณต้องการให้ฉันทำแบบนี้เหรอ หยุดนะเยบ้า ก็คุณเป็นคนบอกฉันนี่ ฉันไม่สนใจแล้ว ฉันเหนื่อยแล้ว รีบเข้านอนได้แล้วทั้งสองคน พรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้า ค่ะ แล้วทำไมพวกเธอทั้งคู่มาอยู่ที่นี่ แน่นอนว่ามันคือการปกป้องเอลินจังและลูเซียจัง จี้ ฉันบอกเธอให้ไปนอนในโถงทางเดินไง แต่มันไม่ยุติธรรมไปหน่อยเหรอ ถ้าทุกคนได้นอนที่นี่ หมายความว่าไง ให้ไปนอนในโถงทางเดินน่ะ เธอไม่จำเป็นต้องนอนกับฉัน ฉันแค่อยากให้เธอกลับไปที่ห้องของเธอเอง คุณพูดแบบนั้นแสดงว่าเธอถูกคุณควบคุมอยู่จริงๆ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง ฉันแค่กำลัง in love รักๆใคร่ๆกับมาคุงอยู่ ฉันเห็นแล้ว ฉันไม่รู้เรื่องนี้ เพราะฉันยังไม่รู้เรื่องนั้นเลย แต่พวกเขาบอกว่าผู้ชายและผู้หญิงมีวิธีที่แตกต่างกันในการมีความสัมพันธ์กัน ทำไมจู่ๆพวกเธอถึงเปิดใจกว้างขนาดนี้ล่ะ เออ อยากทำอะไรก็ทำที่พวกเธอต้องการละกัน มันสายเกินไปแล้วสำหรับเรื่องนี้ นอนกันได้แล้ว ค่ะ เธอนอนไม่หลับเหรอ ฉันแค่รู้สึกมีความสุขนิดหน่อยค่ะ ก็เลยนอนไม่หลับ มีความสุขเหรอ เพราะมันแคบงั้นเหรอ ค่ะ ได้นอนด้วยกันกับคุณยูสตาเซียและนายท่านที่ชอบค่ะ รู้สึกเหมือนได้นอนด้วยกันกับคุณพ่อและคุณแม่อีกครั้ง ขอโทษค่ะ มันคงทำให้นายท่านรำคาญที่ฉันคิดแบบนั้น ไม่หรอก เธอจะทำอะไรก็ได้ที่เธอชอบแล้วกัน แต่ไม่ว่าเธอจะคิดยังไง ฉันก็คือฉัน ฉันไม่สามารถกลายเป็นพ่อของเธอได้ และฉันก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปได้ ฉันว่านั่นก็จริงค่ะ แต่ถ้าเธอเสียพ่อแม่ไป ฉันจะดูแลเธอเอง เจ้าเหมียว ฉันโชคดีจริงๆ ฉันเสียใจมากที่พ่อแม่ของฉันเสียชีวิต และมันแย่มากเมื่อฉันยังเป็นทาสด้วย แต่นั่นคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงพบกับนายท่าน นายท่านคิดว่าแค่นี้เพียงพอที่จะทำให้ทุกอย่างสมดุลได้ไหม ไม่ ฉันไม่คิดว่ามันจะชดเชยเรื่องเลวร้ายที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ นั่นมันก็จริง แต่ฉันก็คิดเหมือนกันว่า การที่ฉันได้เจอนายท่านเป็นความจริงว่าโลกนี้ยังมีความหวังอยู่ และนี่คือสิ่งที่ความหวังนั้นมีอยู่ และไม่ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะไม่หายไป งั้นสินะ เธอนี่ร่าเริงดีนะ ฉันบอกว่านอนได้แล้ว มันจะกระทบต่อธุรกิจของเราอย่างมาก หากเธอไม่สามารถทำงานได้ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ราตรีสวัสดิ์นะคะ นายท่าน ให้ตายสิ นาโอมิ มาซาสึเกะ คุณตื่นอยู่สินะ แม้ว่าคุณจะแสดงฉากที่สวยงามเช่นนี้ให้ฉันดูก็ตาม ฉันยังคงไม่อาจยอมให้คุณ ไม่ใช่ว่าฉันชื่นชมในตัวคุณเลย ดังนั้น แค่นั้นแหละ เธอกำลังพูดถึงอะไร ฉันคงจะลำบากใจถ้าเธอชื่นชมในตัวฉัน ฉันเป็นแค่ผู้ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าที่นี่ เพราะฉันถูกสั่งให้ทำ แต่เดิมแล้วฉันไม่มี ถ้าฉันไม่ใช่ผู้ดูแลสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า ฉันคงไม่ได้ดูแลคนพวกนี้แล้ว คงไม่มีวันเกิดขึ้นหรอกมั้ง
Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like
ยูสตาเซียอยู่ไหนอะ ดูเหมือนที่สำนักงานใหญ่ของเธอจะเรียกเธอมา เธอจึงออกเดินทางแต่เช้า งั้นเหรอ ดีจัง ในที่สุดก็เงียบลงแล้ว แต่ฉันสงสัยว่าเราจะทำอะไรกับปลาหมึกทั้งหมดนี้ ยินดีต้อนรับกลับนะ ยูสตาเซียจัง ถ้าต้มกับขิงจะได้ไหม นั่นเป็นความคิดที่ดีสำหรับข้าวกล่องกลางวัน ฉันอยากกินมันต้มซีอิ๊ว เฮ้ มีอะไรงั้นเหรอ นาโอมิ มาซาสึเกะ คุณถูกจับกุมเพราะสงสัยว่าทำรัฐประหารล้มล้างราชวงศ์ ทำไมถึงเกิดข้อสงสัยที่ร้ายแรงขึ้นอีกครั้ง โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับในเรื่องนี้นะสำหรับในตอนนี้ ตอนที่ สามสิบเอ็ด ก็นี่เป็นตอนล่าสุดที่ผมแปลนะ โอเค ทำไมพระเอกซวยอย่างนี้วะ ซวยอ่ะ คือคือแบบเจอแต่ปัญหาเยอะแยะนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ เออ อะไรก็ไม่รู้มาตอแยกันไปหมด โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับในตอนหน้า ไม่รู้หรือเปล่าว่าจะทำต่อไหม โอเค แล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะเตรียมทำ คงได้พูดคำว่าลูกแมวมาหลายครั้งหลายรอบแน่นอน ได้ยินจนเบื่อแน่ โอเค ขอบคุณครับที่รับชม ไปละ บ๊ายบาย